เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมติดตามกับเราต้องบอกว่าไลฟ์สดเนี่ยเยอะมากคนที่เข้ามาดู
ค่ะ ใช่
มาแสดงความคิดความเห็นต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามการประชุมในช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับและแน่นอนครับหากพูดถึงไทม์ไลน์เรื่องของการลงมติในวาระที่สามนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความระทึกใจเนื่องจากว่าเสียงเนี่ยมีส่วนสำคัญทั้งสสและสวในฐานะสมาชิกรัฐสภานั้นจะมีการออกเสียงกัน
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องพักไปก่อนสิบห้าวัน
อืม
และก็มีกำหนดการที่คาดกันไว้นะครับคุณผู้ชมก็คือในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มีนาคมอาจจะมีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญครับเรื่องนี้ไปสอบถามกับคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลครับคุณวิรัตบอกอย่างนี้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สามนะครับจะมีการเปิดสมัยประชุมสมัยวิสามัญหรือไม่นั้นเป็นหน้าที่ของประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยครับโดยจะเป็นคนกำหนดวันในการประชุมส่วนตนของคุณวิรัตเองบอกว่าหมดหน้าที่ละในส่วนของวาระที่สองผ่านไปแล้วแต่หากจะพิจารณาตามกำหนดระยะเวลาของการพิจารณาในวาระที่สามก่อนหน้านี้มีการคุยกันไว้ครับคุณผู้ชมวิปสามฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านรวมไปถึงวิปของวุฒิสภาได้มีการพูดคุยกันไว้คร่าวๆก็คือประมาณวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มีนาคมนี้ที่จะมีการลงมติในวาระที่สามครับเพราะจะต้องเว้นระยะเวลาอย่างน้อย สิบห้า วันหลังจากที่มีการรับในวาระที่สองไปจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับการพิจารณาจะเป็นไปตามกำหนดเวลาเรื่อยๆโดยไม่ต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งประเด็นนี้คุณวิรัตพูดถึงวันที่สามหรือวันที่สี่นี่แหละนะศาลรัฐธรรมนูญจะมีการวินิจฉัยประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยครับ